ภาษาบาลีตะกี้
มาผู้ใดที่ม้วนแล้วมาบอกชื่อ ฮะ เออเดี๋ยวไอ้สิลงให้
สุระภูมิไทยสงฆ์ครับ
ผู้ใดบอกให้ม้วน
ยาได้เดี๋ยวยา
มาส่งเลย
เออม้วนเองเขาบอกให้ม้วนเอง
ผู้ใดบอกให้ม้วนมาส่งไอ้เนี่ย สั่งไอ้เนี่ยเขียนทีละคน
จะไม่ได้บอกชื่อ
ยังไม่ได้บอกชื่อ
แล้วกันนี้
เพราะมันแดง
นาย
โปร่งใสมันกองสลากเนาะ
ไม่อะไรนี่
ฉันสั่งไอ้
หาลักปากกาเด้อ
เอาปากกามาขึ้นก่อนนะครับ เขียนตัว
คอยหัวกับหัวว่าซื้อแล้วซื้อ
ขึ้นครับเห็นด้วย ไอ้มันไป
เขาหูจักซื้อแล้วอยู่
ตี 3
เขียนชื่อเบอร์โทรด้วยนะครับ
ก็ซื้ออะไร
พี่มวยมาให้ตื่นอยู่
เออมันนอน
ที่แล้วครับ ที่พ่อทหารเขาต้อง
มันมีแต่ที่เลย
ชนะใจ
30แปลว่าเหลือเวลาอีก30 นาทีบอก
ใช่
เฉยแรงอยู่นะ เอ้าโอ้ยแรงอยู่นี่เหรอ วันนี้เด็กที่หกอย่าง พยาบาลอะไรบ้าง
จำตัวตก
ต้องเยี่ยมนะ
ไม่โทรซ้ำนี่
เอาเคยกินหนังยันยีให้ใส่ธุรกิจ
โอ้ย อะไรสดจัง
เอ้า ก็เป็นอะไรก็เป็นแบรนด์ที่เขาสนับสนุน
ยันฮี
ฉันเป็นคนเสียง
ไม่ทำให้เสียงหนัก
ฉันเป็นคนใต้ คนใต้ก็ลงเสียงหนักอย่างนั้นแหละ
เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทร
เอาขวด
แล้วก็ไปยื่นที่ฝ่าย
มีของยันฮีเด้อ
ผู้ใดเขียนแล้วมาบ้างไม่หนีเลยเด้อ
ทำคน
เดี๋ยวมันจะลงที่ไหน
โซ่แม่นะคนโซ่นะแม่นะ
เขียวคนไหนน้องหมูเลย
ให้เขียนเร็วๆก็ต้องต่อคิวเด้อเอามาพี่เลย เอามาว่างไว้เลย
แผ่นที่เท่าไหร่แล้ว
คืออะไรถูกครับ
สอง คือจะเขียนสองแผ่น
มันมองงาม
แผ่นแรกที่ไหน
นี่นะ
มันมีเหล็ก
เขียนทำได้หลักฐาน
คือน้ำคือน้ำคุณละกัน ไม่ให้ละ แล้วก็ไปจน
เขียนไป
ลงทุน
เขียนแล้วเอามาเลยเขียนแล้วเอามาว่าง
เขียนแล้วมาบ้างเลยมาตอบต่อคิว
หาลักปากกาให้ลักปากกาก็ให้คนหัว เขียนแล้วเอามาเลยค่ะ
นั่งที่นั่ง
เรื่อง
นาย
เดี๋ยวสิ
เอา สวยอยู่ได้อยู่
ถ้าผู้ใดอ่ะ ม่วนก่อนม่วนก่อนเขียนชื่อเอามาบอก มาบอกก่อน
อีกแล้วอีกแล้ว
นี่นี่นี่
นั่นคือนั่นเราคุยเบอร์โทรความ
รถเขาอ่ะม่วนก่อนเขียนซื้อ
เขียนโทรนำถึงคำตกถึง
คงจีกว่านี่เขาเขียนแผ่นใหญ่กว่ามู
นายวัชรินทร์
เอาไปกิน
หัวลง
นะ เอาเที่ยงวันนี้แหละเขาให้กิน
ฮะ
เขาให้กินเที่ยงหลังข้าวไหม
ถ้ามันจะไม่ได้กิน
ถ้าหมูสับกันมีโกยนะ ไอ้บ่ล่ะน้อง
น่าสงสัยได้
ตอนเช้ามีข้าวให้กินไหมไอ้ข้าวบุญถาม
เอาพี่ไง
ว่าท่านเด็กอย่างอะไร
ไอ้เนี่ยเอาไป
ปลาไทยรัฐมั่นหมดแล้ว เอาแค่มันจะหันอยู่คือว่ากินข้าวกินปลา
ไม่แก่
บ่แม่นไปจะหันเขาก็ไปหากินเขา